ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่ปกติผมจะ ไลฟ์สดนะครับ แต่ไม่สามารถกล้องผมไม่สามารถไลฟ์สดได้นะครับ ในกลุ่มนะครับ ก็จึงถ่าย สอนผ่าน YouTube นะครับ เดี๋ยวลง YouTube เป็นโอกาสดีนะครับ เพื่อนๆใน YouTube ก็จะได้ชมการสอนออนไลน์ของผมไปด้วยนะครับ ก็จะเป็น ในช่วงนี้ที่ไม่สามารถไลฟ์สดได้นะครับ ครับ วันนี้นะครับเรามี ขดลวดพัดลมนะครับไม่ใช่พัดลมนะครับขดลวดมอเตอร์เครื่องซักผ้านะครับ เครื่องซักผ้าน่าจะเป็นฮิตาชินะครับ ถ้าดูจากรูปร่างนะครับ เราเดาเอานะครับ แต่ก็ไม่ทราบว่าลูกค้าไม่ได้แจ้งว่ายี่ห้ออะไรครับส่งมาบอกว่าพันให้หน่อย จากการทดสอบ วิธีการทดสอบว่ามันเสียไหม ครับ ตัวนี้ คร่าวๆนะครับ ตัวนี้ เรามาดูหลักการทำงานของ มอเตอร์เครื่องซักผ้ากันก่อนนะครับ สำหรับมอเตอร์เครื่องซักผ้านะครับ ก็คือ capacitor มอเตอร์ run นะครับ พูดง่ายก็คือใช้ capa เป็นตัวในช่วยในการวิ่งนะครับ ก็จะมีขดลวดจำนวน2ชุดนะครับ ชุดแรกนะครับ ก็จะมี4 pole นะครับ ชุดแรกก็4 pole pole ที่1 pole ที่2 pole ที่3แล้วก็ pole ที่4นะครับ อย่างนี้นะครับหนึ่งชุด ชุดที่2นะครับ ก็คืออันนี้ชุดด้านนอกนะครับ เป็นชุด run นะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ปั่นนะครับสังเกตยังไงครับมอเตอร์ปั่นผมดูจาก ตัวนี้นะครับ ดูจากจำนวนปริมาณลวดนะครับ แล้วก็จำนวนรอบก็น่าจะ สังเกตง่ายๆนะครับ จะมี รอบชุดสตาร์ทนะครับ จะไม่มีขดในนะครับ จะไม่มีขดในของยี่ห้อนี้ นะครับไม่มีขดใน นะครับ แต่ชุด run นะครับ จะมี run เล็ก run ใหญ่นะครับ run เล็ก run ใหญ่สังเกตง่ายๆนะครับ จะมี2ขดนะครับซ้อนกันอยู่ ครับ สำหรับชุดสตาร์ทก็จะมีชุดขดลวด4ชุดเหมือนกันนะครับ4 pole จริงๆแล้วการวางนะครับอันนี้สมมติว่า pole ที่1 2 3 4ก็จะวางอย่างนี้นะครับ จะ ไล่ไป จะสลับกันอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็สลับกันอย่างนี้ครับ ออกมาอย่างนี้ต้น ปลาย ไอ้ต้นเหมือนกันนะครับ นี้ S นะครับอันนี้ ตัวนี้ก็จะต่อกันนะครับ ฝั่งเดียวกันก็ต่อกันเลย กลับมานะครับก็จะมาเข้าเทอร์โมฟิว ครับตรงนี้จะเป็นไอ้เทอร์โมสตัท ไม่ใช่เทอร์โมฟิวเทอร์โมฟิวสำหรับพัดลม ครับตรงนี้ก็จะมา เข้า capa นะครับจะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็มา220โวลต์ นะครับ อันนี้คือวงจรอย่างง่ายๆนะครับ220โวลต์อันนี้คือ นี่ หลักการ นี่ก็คือวงจรของขดลวดตัวนี้นะครับ จริงๆผมไม่ได้ซื้อ ไวบอร์ดสีแดงมาจะได้เขียนให้ดูแตกต่างกันแต่ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดที่1 2 3 4นะครับการวางขดลวดก็คือทำมุมกัน90องศา นะครับเพื่อให้มันช่วยขับนะครับ คำว่า90องศาก็คือวางตรงกลางระหว่างขด1กับ <coughs> ขด2นะครับกรณีมี4โปน นะครับ ก็จะวางคร่อมตรงกลาง ไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> กรณีมี2โปนนะครับอย่างมอเตอร์ตัวนี้นะครับจะมี2โปน ก็จะวางคร่อมอย่างนี้อันนี้ก็ capacitor มอเตอร์เหมือนกันนะครับแต่เป็นมอเตอร์กำลัง นะครับตัวนี้ใช้ cap run และ cap start ด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยไปว่ากันใน อีกคอร์สหนึ่งนะครับอันนี้เบื้องต้นกันก่อน ครับ ก็ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับในการตรวจเช็คนะครับ ตรวจเช็คเราจะมาตรวจเช็คกันนะครับ มาดูกันที่ตัว นี้นะครับสายออกมานะครับอันนี้ไม่รู้ว่าสายออกข้างบนข้างล่างนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถังปั่นก็น่าจะ แต่ดูท่าทางน่าจะจาก ลักษณะน่าจะออกข้าง ล่างนะครับดูท่าทาง อันนี้นี่คือเทอร์โมสตัทนะครับตัวนี้น่าจะเสียนะครับถ้าไม่ตัวนี้เสียก็ขดลวดขาดนะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาให้พันนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นอลูมิเนียมหรือเปล่า ดูจากน้ำหนักนะครับน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ผมจะตั้ง มิเตอร์ไปที่ อุปกรณ์วางไว้ มองเห็นไหมครับ ผมจะตั้งมิเตอร์ไปที่คูณ 2,000 โอห์มนะครับแล้วก็ดูสายนะครับ ได้สายสีเทาสีเทาน่าจะเป็นสาย common นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเทาเขียนให้ดู เทา ตัวไหน run ตัวไหนสตาร์ทตัวนี้ยังไม่รู้นะครับยังไม่ได้แกะ ก่อนอื่นนะครับตอนนี้เราก็มาแกะกัน ครับ เขาส่งมาก็แกะเลย ยังไงก็ต้องได้ทำให้ ถ้าเป็นทองแดงนะครับ ผมจะเปลี่ยนแค่เทอร์โมสตัทนะครับ แต่ถ้าเป็นอลูมิเนียมก็คงต้องพันใหม่ให้ลูกค้านะครับเพราะลูกค้าอยากได้ ทองแดง นะครับ แต่คาดว่าน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ อันนี้เห็นแล้วนะครับ สีเทาเป็นรัน ผมรู้ได้ไงว่าเป็นรัน เพราะมันอยู่ขดนอกนะครับ นี่มันอยู่ด้านนอก ดูง่ายๆนะครับ สำหรับท่านที่ เพิ่งทำนะครับ เพิ่งฝึกทำนะครับ อยู่ด้านนอก แล้วแน่นอนครับ ต้องเป็นขดรันแน่ๆ อันดับแรกเราก็มาวัดกันเลย ขดรันกับสายกลาง คือนี้ไม่ ขึ้นไหม ขึ้นเท่าไหร่0 จุดโอ้ผมตั้งผิดนะครับ ขึ้นไหม ขึ้นนะครับ54โอห์ม แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นสตาร์ทนะครับ สีน้ำตาล ไม่ขึ้นนะครับสตาร์ทน่าจะขาดนะครับ สตาร์ทน่าจะขาดหรือไม่ก็ตัวเทอม ตัวนี้คงไม่ขาดนะครับเทอร์โมสตัทคงไม่ขาด เพราะว่าวัด ตัวนี้ขึ้นอยู่ เราจะมาดูกัน ขดสตาร์ทขาดไปแล้วนะครับ อันนี้ สำหรับแต่ละคลิปก็จะประมาณใช้เวลาประมาณ20 นาทีนะครับเดี๋ยวก็จะตัดนะครับ อยากรู้ว่าเทอร์โมสตัทใช้งานได้ไหมเราก็มาดูตรงนี้ ครับ แกะออกมานะครับเนี่ยแล้วเราก็มาวัดดูเลย มีก็บางกรณีนะครับเทอร์โมสตัทที่เสียแบบไม่ขาดก็มี เป็นยังไงนะครับก็เคยเจอมาก็คือเวลาจ่ายไฟเข้าแล้วไฟไม่วิ่งเต็ม นะครับ เต็ม220 โวลต์พอจ่ายผ่าน ทำให้กระแส drop ลงเกินกว่าเหตุ เกินกว่าเหตุก็คือเกินไปนะครับแต่ เทอร์โมสตัทก็มีข้อดีนะครับบางทีไฟกระชากมันก็อาจจะเป็นตัวช่วยได้นิดหน่อย ทางนะครับนิดหน่อยนะครับไม่ได้มาก ตัวนี้ เราก็จะมาแกะวัดกัน ดูท่าต่อสลิปนี่น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ท่าทางทองแดงก็ต่อสลิปได้นะครับ ถ้าใช้สลิปต่อ ไม่เสียนะครับไม่เสีย เทอร์โมสตัทไม่เสียนะครับขึ้นอยู่ที่2 0 0ประมาณ2โอห์มนะครับอันนี้ตั้งถ้าตั้งคูณ200โอห์มก็น่าจะ ขึ้นเยอะกว่านี้นะครับ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ 4.5 โอห์มครับโอ้ อันนี้ ดู set zero ได้กี่โอห์มอ๋อมันเป็นที่สาย ก็น่าจะประมาณ0 โอห์มอยู่นะครับจริงๆแล้วสายผม 0.5 โอเคครับ หลังจากนั้นก็จะมาดูตรงนี้นะครับ จุดที่เป็นชุดสตาร์ทนะครับ อันนี้ต่อ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าทำวงจรแบบไหนนะครับเพราะ ดูจากสายนะครับ อันนี้ชุด สตาร์ท ตัวนี้น่าจะเป็นชุด common แต่ทำไมมาออกตรงนี้นะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นการวางวงจร สตาร์ทที่กลาง run ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ดูวงจรนะครับ การวางวงจรแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกัน ก็แล้วแต่วิศวกรแต่ละท่านที่ออกแบบมาครับวางวงจรมอเตอร์อันนี้รู้แล้วแหละครับ สตาร์ทกด run ตัวนี้ผมไม่รู้ไม่มี capa มาด้วยก็เลยไม่ทราบนะครับไม่มี nameplate อะไรมาด้วยเลย นะครับก็ต้องเดาไว้ก่อนว่าเป็นวาง วงจรให้ ถ้าออกตรงกลางอย่างนี้วางวงจรตัวนี้ นานจะเจอนะครับแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็น ตัวกลางรันหรือเปล่าครับต่อที่กลางรันนะครับ ต่อคอมมอนเข้ากลางรันเดี๋ยวจะลอง ร่างวงจรคร่าวๆดูนะครับ จรขดลวดจะไม่คงไม่ได้เป็นไปตามวงจรนี้นะครับ เดี๋ยวดูวงจร ตัวนี้หน่อย เปิดคลิปแรกก็ ครับ เปิดคลิปเครื่องซักผ้าคลิปสอนเครื่องซักผ้าคลิปแรกนะครับ ก็เจอ การวางวงจร น่าจะแบบ110 โวลต์หรือเปล่า เข้าฮาร์ฟ เข้าครึ่งขดรัน เดี๋ยวลองดู เราต้องพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่ปัญหา แต่ตอนนี้ที่แน่ๆ ขาดไป1ขดครับ แต่4ขดก็ ตัวนี้ เรามาดูกันว่ามันขาดตรงไหน ครับขาดที่ขดไหน รู้แล้ว เห็นไหมครับเห็นจุดขาดแล้วนี่นะครับ ขาดในนะครับสามารถต่อได้นะครับแต่เราจะไม่ต่อกัน เพราะดูแล้วเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นวงจรอลูมิเนียมนะครับ จรอลูมิเนียม รันวิ่งเส้นเดียวนะครับไม่ได้วิ่งสองน่าจะต่อเอาอยู่ที่ ตรงนี้นะครับ การรื้อเรา ถ้าเป็นวงจรที่แปลกๆเราก็ควรจะรื้อดูวงจรครับอันนี้รู้แล้ว กดจุดรัน อันนี้เป็นการรื้อดูวงจรนะครับ ยังไงเราก็จะตัดพันใหม่อยู่แล้ว แต่รื้อให้ดู ตัวนี้ นี่นะครับ จุดที่ขาด อาจจะ ตัวนี้เพื่อลดค่าคาปา ลดแรงดันคาปาลงนะครับแรงดันต่อความของแคปรันจาก 450 นะครับหรือ ให้เหลือเพียง 250 นะครับ คาดว่า น่าจะเป็นวงจร แบบของญี่ปุ่นนะครับ เมื่อกี้มันขาดมาจากไหนนะครับ ยังหาไม่เจอครับ เจอแล้วนะครับ จุดนี้น่าจะขาดมาจากจุดนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเขียนวงจรตัวนี้คร่าวๆอยู่นะดูนะครับ กดรันนะครับ 2เดี๋ยวทำไมนะครับ รัน สตาร์ท ต่อกดสตาร์ทก็ นานๆเจอครับวงจรนี้ เจอแล้วครับ นี่นะครับ จะใช้ตัว ข้างหนึ่งเป็นคอมมอนนะครับ นี่นะครับจะเป็นวงจรแบบนี้นะครับ ก็ ใช้ตัวนี้ สีเทานะครับเป็นคอมมอนนะครับ เดี๋ยวตรงนี้แปลกๆนะครับเดี๋ยวก็ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ว่าปกติหรือไม่ครับ สายมา การสร้างวงจร มอเตอร์นะครับมีหลากหลายรูปแบบนะครับ วันนี้ ผมก็เลย ไม่เชื่อว่าวางแบบเดิมๆนะครับ แต่ถ้าจะพันให้เหมือนเดิมก็ได้นะครับ ครับตอนนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็พักไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อในคลิปต่อไปนะครับ พอเวลา ครบแล้ว